นี่คือฝรั่งหงเปาสือนะครับฝรั่งหงเปาสือใส่แดง นะครับ ลูกเชียนเอามาปลูกสองต้น นะครับ เนื่องจากว่าต้นพันธุ์มันแพง ลูกเชียนก็มาปลูกแค่สองต้นเพื่อการขยายพันธุ์ เนาะลูกเชียนเห็นว่ามันต้นน้อยอยู่ลูกเชียนก็ ยังบ่ทันได้ขยายนะครับเนาะ แต่ว่าปัญหาที่มันเกิดนะครับ ปัญหาที่มันเกิด นี่ครับ มันจะเป็นสีดำนะครับ เป็นเชื้อราหรือว่าเป็นเพลี้ย ลุงอยากสิขอสอบถามผู้รู้นะครับเนาะว่ามันเป็นเพลี้ย หรือว่าอ่าเป็นเชื้อรา นะครับ สีดำๆนะครับ ตามก้านตามก้านตามต้นมันตามก้านมัน ตามใบมัน นะครับ มันจะมีสีดำนะครับ มันจะมีสีดำ นะครับ มันเกิดจากเชื้อราหรือว่าเกิดจาก อ่าเพลี้ย นะครับเนาะนะครับ ลุงก็ขอสอบถามผู้รู้นะครับเด้อว่าใส่อ่ายาหยัง นะครับวิธีการรักษารักษาจังไดเนาะครับเนาะนะครับ สอบถามผู้รู้ผู้ใดฮู้ก็ อ่าคอมเมนต์บอกลุงมาได้เด้อครับเด้อลุงว่าเสียวมาสำหรับขยายพันธุ์เนาะ นะครับ เพราะว่าอ่าหงเปาสือใส่แดงต้นกล้ามันราคาค่อนข้างสิสูงแน่ ลุงเชียนก็เลยซื้อมาแค่สองต้นนะครับ มาตอนขยายพันธุ์เอาเกษตรกร นะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการขยายพันธุ์พืชนะครับ การจะไปซื้อเบี้ยมาดูๆนะครับ <laughs> มันก็เพิ่ม ต้นทุนนะครับ เพิ่มรายจ่าย ให้กับหัวกับสวนของเฮานะครับเนาะ ซึ่งผลผลิตของสวนมันก็ราคามันก็ บ่หลายนะครับเนาะนะครับคันเฮาประหยัดต้นทุนได้นะครับ มันก็จะมีกำไร นะครับนี่เชื้อราหรือว่าเป็นเพลี้ยเป็นหยังสีดำๆเนาะนะครับ ท่านผู้รู้ก็ บอกลุงมาได้เด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ